น่ารักจังเลย
เต้าหู้ยี้มาแล้วตรงนี้ยังมี
ลูกมันเหรอ
อันนั้นหมดแล้ว
มามีมานี่ดิ
ฮะ
มานี่มาให้ตัวเล็กกิน
เอาแล้วสองตัวนี้มันกินอยู่อ่ะ
น่ารักโคตรอ่ะตัวเล็กอ่ะ
เหรอ
มันไม่กินแล้วเนี่ย เพราะมันโดนอมหมดแล้วเนี่ย
เต้าหู้เต้าหู้
ตัวเล็กน่ารักระวังโดนเหยียบนะลูก
อร่อยไหม
ตัวกระจิ๊ดหนึ่ง
บอกแม่เลยคนสวนเก็บพี่เลี้ยงไม่อยู่
พี่เลี้ยงไม่อยู่เหรอคะ
จ้ะพี่เลี้ยงไปหาหมอค่ะ
พี่เลี้ยงป่วยเหรอคะ
จ้ะเอาหนูเอานี่ลูก
เรายังไม่ได้กินข้าวเลยเหรอคะ
ขอบคุณมากค่ะ
แกะกินข้าวยัง
เห็นแล้วค่ะ
อ๋อแต่มันหิวอีกเหรอ
จ้ะ
ที่แล้วไอ้ตรงที่ตรง
ไปให้ตัวเล็กดิ
สระประปามันมีต้นไม้
หายไปไหนละ
ตัวเล็กอยู่ไหนอ่ะโอ้ยมันไม่ได้กินหรอกที่รักเชื่อเขา
ลูกดำ
ว่า
เหอะ
ๆลูกว่าเหรอคะ
ทานได้
ไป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 ทุ่มเททุ่มเทไปไปไป
เห็นอยู่ว่าเหมือนเคย
ดีทานแล้วจะรอข้าง
ใจเย็นดีเธอ
ได้ค่ะทุกวัน
เห็นเยอะเลย
จ้ะ
ไปหักกิ่งเล็กๆมา
ตัวเธอ ตัวเธอ ตัวเธอมานี่เร็วตัวเธอ
แนะนำว่าเก็บ
ไปขอกิ่งเล็กๆอันหนึ่ง
เก็บ
เด็ดอันเล็ก เดี๋ยวให้ตัวเล็ก จะกินปะวะ
เห็นอยู่ว่าเหมือนลูกไอ้นี่เคยเห็นคนเขาเขาเอามากินกัน
ส่วนมากปุ๊บของหมอเราเนี่ยกินข้าวมาแล้วผู้สูงอายุถ้าเขาจะรู้เขาจะเก็บเก็บทานได้
อ๋อเดี๋ยวจะลองไปดูอยู่
จ้ะ
อย่ากัดมือเจ๊เป็นพอ
หวานจ้ะ ถ้าเราเราก็ไปล้างแล้วก็เอาน้ำเกลือทิ้ง
อย่ากัดมือไปเจ๊เป็นพอ
แต่ไม่ใช่น้ำเกลือก็ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
จ๋า
เก็บแล้วล้างทานได้เลย
เดี๋ยวก่อน
มันมันหวานค่ะ
เร็ว
จ้ะ
ค่ะ เคยเห็นเขาแบบมีลูกไข่เน่าด้วย
และ
เอาไปก่อน
ที่เขาบอกมันเป็นสีดำ
ไข่เน่าตอนนี้ต้นเขาเอาไปเลย
พี่การบอกว่า
ๆอ๋อ
แต่ที่ข้างบนเนี่ยต้องเป็นตอนนี้ยังมี
อ่า
เป็นช่วงนี้ของ
เดี๋ยวมันจะเน่าหมดแล้ว
อ๋ออย่ากัดมือพี่ จ้ะปีนึงออกครั้งเดียวลูกว่าไข่เน่าจะโต
เขาบอกไข่เน่าก็ไงนะคุณ
ไข่เน่าทำเป็น.